กกต.ก็ต้องไปขอความร่วมมือเจ้าที่ตำรวจทหารมาดูแล ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปฏิเสธไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นแต่ หลักที่สำคัญก็คือ ซ้ายก็เกิดความวุ่นวายขวาก็เกิดความวุ่นวายแต่เมื่อไหร่เกิดความวุ่นวายถูกกินทั้งกระดาน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะฮะวันนี้ผมก็มาอยู่บนยอดดอยอินทนนท์อีกแล้วนะฮะปกติไม่ไปไหนผมก็จะมาอยู่บนยอดอินทนนท์มาตั้งแคมป์อยู่บนยอดดอยอินทนนท์เอารถบ้านขึ้นมานะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเรื่องของความวุ่นวายมีคนตั้งคำถามว่าจะเกิดความวุ่นวายมีการขู่ว่าถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีปิยบุตรก็มาขู่ว่าจะเกิดความวุ่นวายตั้งแต่เหนือจดใต้นะไม่เชื่อก็คอยดูมีนโยบายต่างๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆริดรอนอำนาจโน่นนี่นั่น นะประเด็นที่น่าสนใจสิ่งเหล่านี้นะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เป็นผู้เสนอเงื่อนไข ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าเราไม่ได้เป็นผู้เสนอเงื่อนไข เรายกให้เป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำเป็นผู้เสนอซึ่ง ในทางข้อเท็จจริงนะครับในการดำเนินการก็ผ่านกระบวนการของการจัดทำร่างของข้อตกลงร่วมหรือเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นะครับ มาให้ทุกพรรคเราได้ช่วยกันดู ขั้นตอนนี้เนี่ยแต่ละพรรคก็ไปดูว่าอะไรที่เราเห็นว่ารับได้อะไรที่สมควรจะปรับแก้อะไรที่เห็นว่า มันไปไม่ได้ด้วยกันเลยมันก็จะพิจารณาอย่างนั้น แต่ในร่างนั้นเนี่ยมันเป็นร่าง สิ่งที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรมากมายนักนะครับ ก็เปิดโอกาส
พรรคเขามีข้อบังคับเขามีนโยบายพรรคของเขาเขาหาเสียงอย่างเขา ประชาชนเลือกเข้ามาถึงจะล้านเสียงสองล้านเสียงก็เลือกเข้ามาในนโยบายนี้ แล้วจะไปช่วยคนที่มันนโยบายไม่เหมือนกันแล้วจะไปอยู่ยังไง ถูกไหมครับ
ค่ะ แสดงว่าการที่ไม่ไม่ การที่ไม่ถ้าสสจะไม่โหวตให้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เคารพเสียงประชาชนใช่ไหมคะในมุมท่าน
ไม่ใช่ครับเขาเขามีแค่สิบสี่ล้านเสียงแต่คนมาเลือกตั้งสี่สิบล้านเสียงแล้วเกิดผม คนที่เขาเลือกผมมาสี่ล้านเสียง เพราะเขาไม่เอานโยบายทางทางพรรคของคุณพิธา แล้วเกิดผมไม่โหวตคุณพิธาแล้วผมจะกลับบ้านไง ถูกไหมครับคือความจริงนะนี่สื่อมวลชนก็ต้องอย่าหลง
แต่ละจังหวัดนะครับก็เริ่มรุนแรงขึ้นถี่ขึ้นการจับผิด ทุจริตเลือกตั้งของฝ่ายตรงกันข้ามก็เริ่ม
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นการข่มขู่กกต.การข่มขู่สวตอนนี้ข้ามไปข่มขู่สวนะยังไม่เข้าข่มขู่กกต.ข่มขู่สว มาข่มขู่กกต.ว่าลองไปชี้มูลความผิดเด้เดี๋ยวเหนือจดใต้เนี่ยนะฮะเกิดการชุมนุมประท้วงแน่ นะฮะเกิดการจลาจลแน่ความไม่สงบก็เกิดขึ้นแน่นอนในกรณีในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าให้ยึดกฎหมายเป็นไปตามหลักกระบวนการทางกฎหมายซึ่งต้องใช้ระยะเวลานะในขณะที่พิธาก็ไปแถลงต่อหน้าสื่อมวลชนนะต่างประเทศว่าจะตั้งรัฐบาลนะแน่นอนจะได้เป็นจะต้องแก้โน่นนี่นั่นสามข้อนะเรียกประชุมพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังขู่นะออกกระบวนการขู่สวไม่ดีสวเลวสวเข้ามาไงประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือก ดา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 สวอย่างต่อเนื่องแต่ประเด็นที่น่าสนใจที่มาคุยวันนี้ คือเรื่องของความวุ่นวายเหนือจดใต้การจลาจลเกิดขึ้นใครได้ใครเสีย ในเชิงงานสังเคราะห์ ง่ายมากเลยนะเอาละหลักง่ายๆเลย ถ้าพิธาไม่ได้เป็น นะ ฝ่ายซ้ายก็จะเกิดก่อการจลาจลก่อความวุ่นวาย คนบาดเจ็บคนล้มตายก็จะเป็นฝ่ายซ้ายบางคนว่าออกมาจากเหมือนหกตุลานิสิตนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านประท้วงนะครับถ้าพิธาไม่ได้เป็นโดนโน่นนี่นั่นโดนหุ้นกูไม่สนกฎหมายกูจะเอาลูกเดียวเนี่ย ก็จะเป็นแบบนั้นในขณะที่ถ้าพิธาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็ไม่ยอมละจะไปริดรอนพระราชอำนาจไปแก้ไขมาตราหนึ่ง สองไปยึดทรัพย์สถาบันพระมหากษัตริย์ยกเลิก นะฮะองคมนตรีนะฮะ กษัตริย์แกต้องมา ทำการสาบานตนจะต้องมาบอกว่าใครจะเป็นลูก ใครจะเป็นผู้สืบสันตติวงศ์จะต้องมารายงานให้สภาและมันต้องมารายงานตัวต่อสภาทรัพย์สินต่างๆที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ อยู่ณปัจจุบันต้องยึดคืนนะฮะมาให้รัฐบาลให้หมด นี่คือหลักคิดของเขาซึ่งแน่นอนมันก็จะส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย นะถ้า มีการชี้มูลความผิดตามกฎหมายก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเกิดความวุ่นวายแต่ถ้ามีการบริหารขึ้นมาแล้วบริหารลักษณะดังกล่าวก็จะเกิดความวุ่นวายและจะกลายเข้าสู่การรัฐประหารในที่สุด เห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าทั้งสองกรณีเนี่ย มันจะเกิดความวุ่นวายอยู่แล้ว นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจแล้วทำยังไงอ่ะเออไม่ให้เกิดความวุ่นวายประเทศไทยจะได้สามารถเดินกันได้ หลักง่ายๆฮะ ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะประกอบไปด้วยหลักการปกครองตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรอิสระ นะครับ องค์กรที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาตอนนี้ คือองค์กรอิสระคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง หลักที่สำคัญมีสามเรื่องที่ผมเคยเรียนมาตลอดนะหนึ่งเรื่องการครอบงำพรรคการเมืองบุคคลที่ถูกต้องห้ามบุคคลที่มีความผิดตามกฎหมาย นะฮะเข้าไปทำงานครอบงำถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะแต่เข้าไปทำการครอบงำพรรคการเมืองมีความผิดตามกฎหมายทั้งพรรค และ ผู้ที่กระทำความผิดด้วยอันนี้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนสองหลอกลวงปราศัยนะใช้ประชานิยมหลอกลวงประชาชนโกหกประชาชน อันนี้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญและเขียนไว้ในกฎหมายลูกและสามเรื่องของการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียง โดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งสองอันเป็น กฎหมายลูกของมาตราหก ในรัฐธรรมนูญอันเป็นหมวดพระมหากษัตริย์ มาหาเสียงจะยกเลิกจะแก้นู่นนี่ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องพรบความมั่นคงเป็นกฎหมายด้านความมั่นคงของรัฐ สามประการเนี่ย ผิดแน่นอน นะครับเมื่อผิดแน่นอนเสร็จมันอยู่เป็นภารกิจของใครเป็นภารกิจของคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องรวบรวมหลักฐาน ชี้มูลความผิดให้ทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงชี้แจงเสร็จเข้าสู่กระบวนการของศาล คือศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและศาลอาญาทุจริตทำการพิจารณาแล้วแต่กรณีไป นะครับนั่นคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ถามว่าเฮ้ยจะเอาผิดใครจะเอาผิดฝ่ายซ้ายอย่างเดียวฝ่ายขวาก็พูดเรื่องนี้ก็ต้องเอาผิดทั้งสองฝ่าย เมื่อเอาผิดทั้งสองฝ่ายไกลมาพูดเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นการกระทำที่มิบังควรไม่ว่าใครก็ตามพูดถึงนำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเป็นข้อร้ายแรงสามประการที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ จึงมีความจำเป็นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องมีการเอาผิดบุคคล กลุ่มคน พรรคการเมืองที่กระทำความผิดในสามกรณีนี้นะครับส่วนจะเกิดความวุ่นวายหรือไม่นั้น ผมว่าคนที่มีอำนาจหน้าที่เขานั่งยิ้มอ่ะเขารออ่ะ นะครับ ผมว่าจะมาไม้ไหนได้หมดนะ เพราะประเทศไทยผ่านเรื่องร้ายที่สุดมาคือสงครามกลางเมืองเผากรุงเทพเผาศาลากงศาลากลางผ่านมาหมดแล้ว มันจะเกิดถึงจุดนั้นไหมประเด็นที่ที่สำคัญก็คือว่ามันต้องเรื่องของการผดุงความยุติธรรมถ้า balance of power มีการเอาผิดทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายซ้ายทั้งฝ่ายขวาที่กระทำความผิดในสามประเด็นนี้ ก็แน่นอนมันก็ได้รับการยอมรับส่วนตัวเลขผลจะออกมาเป็นยังไง เป็นเรื่องกระบวนการต่อไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องรวบรวมหลักฐานส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญแต่ระยะยาวมันจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับแต่กระบวนการณปัจจุบันเนี่ยระยะสั้นเลือกตั้งไปแล้วประชาธิปไตยยี่สิบนาทีจบไปแล้วระยะสั้นระยะกลางจะต้องชี้มูลความผิดเอาผิดผู้กระทำความผิดซึ่งมีมากกว่า สองพัน รายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ จะต้องมีการเอาผิด ภารกิจเหล่านี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดความวุ่นวาย กกต.ก็ไม่ต้องกลัวด้วยกกต.แต่ละท่านเนี่ยผมดูแล้วประวัติแต่ละท่านไม่ธรรมดาเจ็ดท่านนะเป็นคนดีๆทั้งนั้น ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรักประชาชนด้วย เป็นอดีตข้าราชการเป็นอดีตผู้พิพากษา แต่ละคนไม่ขี้ขี้อ่ะนะฮะรู้อยู่แล้วผ่านโลกมามากรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ นะครับ นั่นหมายความว่ากกต.จะปลอดภัยไหมจะโดนไล่ทำร้ายศาลรัฐธรรมนูญจะปลอดภัยจะโดนไล่ทำร้ายผมว่าคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเขาต้องช่วยเหลือดูแล กกต.ก็ต้องไปขอความร่วมมือเจ้าที่ตำรวจทหารมาดูแล ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปฏิเสธไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นแต่ หลักที่สำคัญก็คือ ซ้ายก็เกิดความวุ่นวายขวาก็เกิดความวุ่นวายแต่เมื่อไหร่เกิดความวุ่นวายถูกกินทั้งกระดาน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทย พร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป